พอจ้ะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ น้องลิลลี่รับจ้ะ พี่ลิยาเล่นอยู่จ้ะเนาะ แม่พอมีเวลานะคะเนาะไปจ้ะ พาเดิมๆมาจ้ะทำวนไปนะคะเนาะ เอาไปข้างหน้านะคะเนาะ ตามเดี๋ยวไม่เกาแล้วจ้ะทำวนไปจ้ะ เป็นขางนะคะขางละสิบห้านะคะเนาะ สองท่านะคะทำวนไปจ้ะ ใครพอมีเวลากลับมาจ้ะมาทำเป็นเพื่อนกันนะคะเนาะแม่เกาก็หาเพื่อนทำแล้วจ้ะ เลี้ยงลูกไปด้วยควบคู่กันไปนะคะวันละนิดวันละหน่อยพอได้เบิร์นนะคะพอได้ขยับร่างกายจ้ะ แล้วเดี๋ยวลื่นล่มเดี๋ยวลื่นล่ม อ่ะทำอย่างนี้ ทำแบบนี้เอาเอา เอาใส่มาเร็วใส่มา เหมียวเหมียวมาละ ไปดูดิเหมียวเหมียวอ่ะทำดีๆเดี๋ยวตก ไม่มี อยากทำเป็นเพื่อนแม่จ้ะ แต่ว่ายางยางยืด ใหญ่ไงเลยเวลาก้มลงแล้วตกลงมา อ่ะยืนอ่ะยืนตรงนี้อ่ะโอเค ยืนโอเคยืนดีๆเท่าไหร่ <laughs> อย่าอ่อนตัวลูกอย่าอ่อนตัว อยากออกด้วยจ้ะ ออกเป็นเพื่อนแม่จ้ะ แม่ก็ทำท่าเนี่ยจ้ะ กลับไปกลับมาอยู่จ้ะ มีไอแล้วจ้ะน้องลิลลี่ เชิงไอแล้วจ้ะเริ่มไอแล้วจ้ะ ไป อ่ะอ่ะถือ ถือได้อุ้มอ่ะ อ่ะถือถือ อ่ะทำแบบนี้ดึงอย่างนี้ทำดึงดึงแค่นี้หันไปแล้วก็ดึง อย่าอ่อนตัวลูกอย่าอ่อนตัว อย่าอ่อนอย่าทำตัวอ่อนไม่เอา ยืน